ที่อาคารพิพิธภัณฑ์จระเข้ด่างเกยชัยวัดพระบรมธาตุ นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดอาคารพิพิธภัณฑ์ราชาจระเข้ยักษ์ พญาด่างเกยชัย พร้อมด้วยนางวราพรเสริมภักดีกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมในพิธีเปิดอาคาร พร้อมทั้งร่วมกันเปิดป้ายหน้าอาคาร เพื่อให้ประชาชนได้มาศึกษาหาความรู้ทางประวัติศาสตร์ และตำนานจระเข้แห่งวัดเกยชัย อาคารพิพิธภัณฑ์ราชาจระเข้ยักษ์ พญาด่างเกยชัย พระครูนิทานปุญญาภิวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดเกยชัยเหนือบรมธาตุ เจ้าคณะอำเภอชุมแสง พร้อมด้วยคณะกรรมการวัดเกยชัยเหนือบรมธาตุ ชาวบ้านตำบลเกยชัย ตำบลท่าไม้ และตำบลใกล้เคียงของอำเภอชุมแสง ได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้น เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของชาวบ้านเกยชัย ที่มีความรุ่งเรืองจากอดีตจนถึงปัจจุบัน โดยอาคารพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กสองชั้น มีขนาดความกว้าง สิบเจ็ดจุดหกศูนย์ เมตร ความยาว สี่สิบจุดห้าศูนย์ เมตร ภายในอาคารชั้นหนึ่ง เป็นอาคารที่จัดแสดงนิทรรศการ ห้า โซน อาคารด้านบนชั้นที่สอง เป็นสถานที่จัดแสดงรูปปั้นราชาจระเข้ยักษ์ พญาด่างเกยชัย ซึ่งออกแบบและปั้นโดยช่างฝีมือท้องถิ่น คือนายประเทืองแสงวิเศษและคณะ รูปปั้นราชาจระเข้ยักษ์พญาด่างเกยชัย มีขนาดลำตัวกว้าง เจ็ดจุดหกศูนย์ เมตร ยาว สี่สิบสี่ เมตร และมีขนาดความสูง หกจุดสามศูนย์ เมตรตามลำดับ ณ ปัจจุบันรูปปั้นจระเข้มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และใหญ่ที่สุดในโลก ภายในลำตัวของรูปปั้นราชาจระเข้ยักษ์ พญาด่างเกยชัย เป็นห้องกราบไหว้พระ สถานที่สำหรับวิปัสสนากรรมฐาน และจัดแสดงซากจระเข้ที่สตาฟไว้ หรือใช้เทคนิคการทำให้ซากสัตว์คงสภาพเหมือนมีชีวิตของจริงเอาไว้ เพื่อให้เยาวชน บุคคลทั่วไปได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้แห่งนี้